แล้วเรามาเจอกันที่นี่เมื่อกี้ท่านผู้การบอกเดี๋ยวมีรถนำให้เลย เวลา8 โมงเช้าเจอกันที่นี่ ที่ใกล้เคียงที่จะไปมาที่นี่เลยเดี๋ยวมีรถบัส มาจอดบนนี้เลย เดี๋ยวได้กลับบ้านกัน เพื่อความสะดวกสบายกับผู้กำกับผู้การ ท่านผู้ว่า เต็นเดี๋ยวเต็นใครใครก็เก็บแล้วกันเอาดีไหมครับท่านกำนัน นะครับเราอยากไม่ให้ทุกคนลำบากวันอังคาร พบกันที่นี่8 โมงเช้าเข้าทำเนียบรัฐบาล แล้วได้คำตอบแน่เลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะเราจะไปหานายกแล้วหน่วยงานเกี่ยวข้องเลยว่าคุณประชุมหรือยังทำอะไรหรือยังเดี๋ยวให้นายประภัยคุยแกนนำ
ชาวเน็ตสะใจนะ สะใจ แปลกผสมน้ำหน้าชาวนาปะโถ <laughs> บอกลุงตู่อยู่มา 7-8 ปี 9 ปีนะชาวนาไม่เคยประท้วงเป็นไงล่ะมายุคนี้โอ้โห นะราคาข้าวตกต่ำต้องออกมาประท้วงกันว่าอย่างนั้น นะครับโอ้โหชาวนาที่อยุธยานะที่อ่างทองที่ ก็เขาเรียกว่า เตรียมบุกสภานะครับวันที่19ว่าอย่างนั้นมาเลยมาเลยใครอยู่แถวนี้มารวมตัวกันตรงนี้รถบัสฟรีนะมีรถฟรีไปกรุงเทพกัน <laughs> นะครับเอาแล้วนะ ชาวนาเตรียมบุกกรุงเทพแล้วนะครับวันที่19นะก็อาทิตย์หน้า นะครับ มาแน่ศุกร์หน้ามาแน่กรุงเทพนะก็เดี๋ยวคงจะมาปักหลักนะปักหลักก็เรียกว่าอะไรปักหลักตั้งเต็นท์ชุมนุมกัน นะครับ เพื่อให้รัฐบาลนั้นสนใจ เป็นไงล่ะ เนี่ยฮะ โอ้นะคิดถึงลุงตู่กันไหมล่ะชาวนา นะครับ นะ <laughs> ต้องกราบขอขมาลุงตู่นะที่เคยไปว่าลุงตู่นะใครที่เคยไปว่าลุงตู่นะต้องไปขอขมาแกนะ นี่ไง เห็นหรือยังล่ะนะครับไอ้พวกแสดงนะไอ้ที่อวยรัฐบาลที่เชียร์รัฐบาลกันอยู่เนี่ยเป็นไงล่ะหาว่านะมาหาว่าอุ้ย อะไรนะแอดมินออกข่าวมั่วออกข่าวอะไรเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีอะไรเงี้ยเป็นไงล่ะ เนี่ยเข้ามาจริงๆเลยเห็นไหม นะครับเขาก็ปิดถนนนะถนนเอเชีย ก็เพื่อให้ออกสื่อออกข่าวกันนะ คนจะได้เห็นข่าวจะได้รับรู้ นะครับ เนี่ยเป็นไงล่ะเนี่ยของจริงมาแล้วเนี่ย นี่แหละคือความเดือดร้อนนะของพี่น้องประชาชนจริงๆนะเศรษฐกิจก็แย่ข้าวก็ราคาตกต่ำ นะครับแต่ข้าวสารที่เขาไปขายกัน สีแล้วเนี่ยนะฮะก็ไม่เห็นจะราคาถูกเลยนะ มันเป็นอะไรนะท่านผู้ชมเนาะ นะไอ้ข้าวที่สีมาเป็นกระสอบขายเป็นยี่ห้อยี่ห้อก็ราคาเท่าเดิม แต่ข้าวสารทำไมข้าวเปลือกทำไมมันถูกจังเลยนะ นะครับ นะเอารับประกันให้เขาหน่อยกันแล้วกัน10,000 บาทนะไปรับประกันให้เขาหน่อย อย่าโมแต่ไปแก้รัฐธรรมนูญเยอะนะครับมาดูแลปากท้องพี่น้องประชาชนนะ นี่ถ้าเป็นลุกลุงตู่อยู่นี่โอ้ยด่าลุงตู่สารพัดแล้ว ถ้าชาวนามาประท้วงขนาดนี้นะลุงตู่ออกไปลุงตู่ออกไปแล้วป่านเนี้ยนะไอ้พวกสาวกเสื้อแดงทั้งหลายอะนะแต่ตอนนี้ไอ้พวกเสื้อแดงนี่ใบแดกใบรับประทาน นะกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วกูไม่รู้จะแบกอะไรแล้วอ๋อมันก็เสื้อแดงก็มาแบกอ๋อมันเป็นไปตามฤดูกาลอ๋อมันเป็นเรื่องธรรมชาติอ๋อ นะมันเป็นเพราะลุงตู่ นะมันก็ยังโทษลุงตู่นะไม่เลิกนะครับ นี่แหละไอ้พวกสายแบกทั้งหลาย เชิญมึงแบกต่อไปเถอะนะ นะครับต่อให้ประเทศชาติชิบหายแค่ไหนเดี๋ยวมึงก็ด่าแต่ลุงตู่นั่นแหละ ต่อให้ประเทศชาติวิกฤตเศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจพังมึงก็จะโทษแต่ลุงตู่นั่นแหละไอ้พวกเสื้อแดงอะนะไม่เคยโทษหรอกรัฐบาลมึงอะมึงไม่เคยโทษหรอกพ่อแมวอุ้งอิงมึงอะนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ